ทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นเกมโดมิโนกันค่ะ
อ่ะเริ่ม
ใครแพ้คนนั้นโดนดีดหัว
ว้าว
ดีดหัว
เลือกกันไปคนละ 5 อัน
เลือกห้าตัวใช่ไหม
ห้าตัวหยอ
โอเค อุ้ย
อ่ะเอาตัวไหนตั้งอ่ะ
จ้า จ้า อะไร ฮะ
อ่ะ
อะไรอ่ะ
เลิกผมยัง
เฮ้ยห้ามดูดิ
เอ้ยห้ามดูห้ามดูเอา
อ่ะให้พี่น็อตหยิบมาตัวหนึ่งเอาตัวไหนตั้ง
อ่ะ เอาตัวไหนล่ะ
อ่ะพี่หยิบให้นะ
อ่ะ
ไม่หนูจะหยิบ
อ่ะหยิบเองอ่ะ
อ่ะ
หยิบมาปั๊บโอเคตัวนี้เลย
อ่ะ
หัว
หนูขอเริ่มหนูต้องเริ่มก่อน
ถ้าไม่มีเราก็จั่วใช่ไหม
ใช่ไม่มีก็จั่ว
โอเค
ไปวนไปทางไหนไปหาใครก่อน
วนไปทางพี่เนย
พี่เนย
พี่โดมีเบิ้ล
วิวไม่มีเหมือนกัน ไม่มี
หนูมี6อันแล้ว
เออเก็บไว้เก็บไว้อย่าให้ใครเห็นเก็บไว้เก็บไว้
ให้กล้องดู
ไม่มีอ่ะ
ไม่ต้องให้กล้องดูมีคนเห็นนะ ตาใคร
อ่ะพี่เนยเห็น
โอเคแล้ว
นี่ถ้าจั่วนี้คือบอดใช่ไหมเนี่ยจั่วแล้วไม่วาง
นี่
เออ
ต่อไปมีใครพี่โด
เออ
หนู
เนยทำไมไม่เอาฉีดดีๆให้เราบ้างล่ะ
ทำไมล่ะ
มีอ่ะ
อ่ะ อุตาวิวอ่ะ
เอ
อุ๊ยเราก็มีนะ
เดี๋ยว
อ่ะพี่โด
อะไรอ่ะ อ๋อ ปะ
ต่อไปหนู
เฮ้
เอ้ยเรียงโคม
ตาใครตาพี่โดเหรอ
ต่อไปหนู อุ้ย
อ้าว
หมดยังคะ
ยังเหลือหนึ่ง
ของพี่นายหมดแล้วค่ะ
เย
อ่าพี่เนยชนะ
้ ยังต้องเล่น
อ่ะ
เหลือสอง
จนกว่าจะหาคน
อ๋อต้อง
คนไงเหลือ
แพ้
อันนั้นสีอะไร
อีกสองคน
สีหนึ่ง
สีหนึ่ง
ต้องเล่นจนกว่าจะมีคนชนะคนแพ้
เลขหนึ่งไงโด
ไม่อันนี้ แล้วต่อได้อีกไหม
ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว
แล้วอ่ะ
ต่อไปหนูชนะ
เย
อ้า
เย้
ว ดูพี่เนยเหลือสิ
ไปกี่มือนะเข้าใจ
โดน เดียว
โอเค
เห็นไหม
เดีย
เดียว
เราไม่ได้ตั้งกฎนี้แต่แรกพี่น็อตดีไม่เหมือนเดิม
ว แต่ว่าดีดหัวใช่ไหม
อ่ะใครจะดีหัวพี่โดอ่ะ
อ่ะอุปกรณ์ลงโทษ
โอ้โห
ได้แล้ว
เอาอันนี้ดิ
แกะ
อะไร
พี่เนย
สีวะ
อ่ะ
ดีดสิ
จริงเหรออันนี้มันหน้าผากนี่หัวนี่
อันนี้หัวเออ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องสกายสกุล Channel ด้วยค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา
บาย
ย